สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอกมาให้นะสายเลือกชมครับ สายเลือก
COOT
<laughs> มีตัวนั้นก็จะเอาตัวนี้มีไหมตัวนั้นมีไหมครับ ไม่เป็นไรเขาว่ากันไปเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ตัวนี้เป็น รอกตกสปิว ตกปลาหมึกตกชายฝั่งนะครับ เป็นรอกตัวเล็กๆขนาดเบอร์
โอ้ยคนชื่อ
700 กับมันเขียนว่า 700 กับเบอร์1000แต่ขนาดพอๆกันนะครับ spool มาเริ่มที่ตัวไซนอสก่อนนะครับ ตัวไซนอสตัวนี้รหัส SS 700 ZM ครับ ตัวนี้หมุนไม่มีเสียงนะ หมุนนุ่มๆลื่นๆเลยตัวนี้ครับนี่ หมุนนุ่มๆลื่นๆ นิ่งๆ
เรามาคิดชื่อ
นิ่งๆ balance เยี่ยม เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับ เปิดกันกลับ นี่ ครับกันกลับได้ใช้ได้ปกตินะนี่ แจ๋วเลยตกสปิว ตกปลา ปลานิลบ่อนะแจ๋วเลยนี่ ปลาหมึกก็ได้นะปลาหมึก แจ๋ว หน้ารอกดีด
อ๋อ
เด้งเลย
หวาน
roller ตัวนี้ roller ใหญ่ roller หมุนทำงานนะครับ แขนหมุน ปรับ พับเก็บได้นะครับ ตัวสวิตช์กันกลับเปิดปิดตอกแตก ไม่ขัดไม่หนืดนะครับ ปกติ นี่ นุ่มลื่นครับตัวนี้ balance ดี ครับนี่ เป็นของ Ryobi ตัวนี้ Made in Japan ครับ Made in Japan ของดีนะครับ ตัวไซนอสนี่ เคยโด่งดังมาแล้ว ตกปลาทะเล ตก ปลาหมึก ชายฝั่ง มาดูตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้เป็นของ Shimano Navi GT 1000มาดูลักษณะการหมุน ตัวนี้ก็หมุนมีอาการส่ายๆหน่อย นิดๆ ไม่แน่ใจว่าเขา balance มาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะรอกรุ่นนี้ แต่ตัวนี้ได้เปรียบตรงที่ว่าเบรก smooth เนียน มาก มากๆ เบรกเนียนๆ ปรับได้ละเอียดตามสไตล์ชิมาโน่ครับ เบรกเขาจะละเอียดยิบเลย ปรับค่อยๆค่อยๆเบรกเข้าไปหน่อย เราสามารถเล่นกับปลาได้หวานๆเลยแบบนี้ นี่หนักนะครับ เบรกหนักนะครับ นี่ spool เป็นคาร์บอน คาร์บอนทั้งตัวเหมือนกัน ตัวนี้ ให้เป็น knob ไม้ลื่นๆ ดูหรูหราขึ้นมาเป็น knob ไม้ แขนปรับ พับเก็บได้ครับ แขนพับเก็บได้ หน้ารอก
ไม่
ดีด
เออ
แข็งแรงครับ หน้ารอกแข็งแรงเลยนี่
ไอคนที่คลาสส 2-1อันนี้คือ
ค้างได้
ห้องเรานะ
ตัว roller ตัวนี้เป็นให้มา roller ของดีหน่อยเป็นเซรามิก ครับก็ได้เปรียบกินกันไม่ลงสองตัวนี้เดินหน้าซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังไม่ใช่ซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังได้ ปกติเนี่ยสองตัวรอกสองตัวเนี่ยมันจะมีเสียงการกลับละเอียดมาให้แต่ผมเลยถอดออกไปแล้วเพราะว่านานะผมรู้ว่านานะไม่ชอบกันผมเลยจัดการสะดือให้ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ นี่ครับการกลับ ดีดเด้งแข็งแรงนะ ครับผม นี่ครับผม จัดไปในราคา ปุยนุ่นปุยฝ้าย อะไรพร ครับ นี่แจ๋วๆเลย ไม่ต้องดูแลรักษามากเพราะมันเป็นคาร์บอนนี่นะเอาตัวซิลิโคนที่นั่นรถยนต์มาเช็ดทำความสะอาดน้ำใหม่กริบเลยเนี่ยแบบที่ผมเช็ดอยู่เนี่ย ครับ มันจะขึ้นเงาทันทีเลยครับเอา ซิลิโคนน้ำยาเช็ดรถยนต์ก็ได้นี่ครับ เช็ดปุ๊บใหม่กริบเลยครับ ก็เอามาฝากไว้ให้นะที่ ชอบสายทางเลือก เอามาตามใจเลยครับ มาเปรียบเทียบให้ก็คงมีเท่านี้เนาะคงให้เลือกได้เท่านี้แล้วเพราะว่าไม่มันเป็นรอกมือสองถ้าจะเลือกกันแบบนั่นๆก็ต้องเข้าร้านไปเลือกเอาครับเพราะว่ามันกว่าจะได้มาแต่ละตัวมันก็ ประมาณ เป็นรอกมือสองอ่ะมันไม่ได้เป็นรอก คัดมาเป็นล็อตๆมันก็ต้อง รับสภาพกันไปนะครับ เลือกมากก็อดแค่นั้นเองจบไป เจ้า
เจ้า